เอาเลยทุกคนและตอนนี้ 99 คืนก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อัปเดตนี้มีชื่อว่า Potion Making นะครับทุกคน และเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอัปเดตอะไรมาบ้าง ผมเห็นว่าของในร้านค้าเนี่ยก็จะมีมาขาย 5-6 ชิ้นมั้ง เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ โอ้ มีคลาสใหม่ด้วยทุกคน ชื่อว่า Witch 900 เลยเหรอ โอ้ผมมีอยู่ 853มาดิ อุ้ยอีกนิดนึงผมก็สามารถซื้อคลาสนี้ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมซื้อคลาสนี้แล้วมารีวิวเล่นดีกว่านะทุกคน อ๋อ นี่มีกระต่ายซอมบี้ด้วย แล้วก็มีหมาซอมบี้ด้วยนะ คลาสแม่มดเนี่ยมันไม่มีรูปนาฬิกาเนาะ หรือว่ามันจะเป็นคลาสถาวร เฮ้ยอย่างนี้น่าสนใจนะ คลาสแม่มดเนี่ยบอกว่าเราสามารถโยน potion ใส่ศัตรูของเราได้ และศัตรูเนี่ยจะโดน damage และติด effect negative นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะลองซื้อตัวนี้มาเล่นดูนะ เฮ้ย น่าสนใจใช่ไหมล่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรแปลกตามาใหม่มั่ง ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปเล่น party update มาแล้วเนาะ ผมก็เห็นว่าไอคอนด้านล่างของเราเนี่ย ไอคอนพวก item ของเราเนี่ยถูกแก้ไขขึ้นมานิดนึงนะทุกคน พวกถุงหรือว่าพวกขวานเนี่ยจะมีดาวบอกกำกับไว้ว่าเป็นของระดับไหนนะ Dev เขาบอกว่าเขาฟังความคิดเห็นของทุกคนนะ แล้วก็นี่ทุกคนมีหม้อปรุงยาด้วย อันนี้คืออะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้เหมือนเป็นปุยฝ้ายหรือเป็นอะไรสักอย่าง บวกกับเนื้อใหญ่แล้วก็เนื้อเล็กนะ เดี๋ยวลองอ่านอันนี้ดิ โหอะไรเนี่ย Moonflower Harvest at night Moonflower เนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวได้ตอนกลางคืน เขาบอกว่าเราสามารถหาของพวกนี้ได้ทุกที่เลย ส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะต้องซื้อจาก fairy เท่านั้น โอเค แสดงว่าอัปเดตนี้เนี่ยเราจะต้องไล่เก็บดอกไม้ไปแลกกับ fairy fairy นี่ก็จะอยู่ประมาณโซนที่ 2 โซนที่ 3 นะครับทุกคน แต่อาจจะอยู่โซนที่ 4 ได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า fairy เนี่ยจะอยู่ถึงโซนที่ 4 หรือเปล่า ตอนนี้ map เราเปิดถึงขั้นที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมวิ่งหาบ้าน fairy ก่อนระหว่างวิ่งหาบ้าน fairy เนี่ยผมก็เก็บดอกไม้ไปด้วยนั่นไงเจอแล้วบ้าน fairy หาง่ายมาก ผมนี่โชคดีจริงๆเลย ผมเดินมาแป๊บเดียวเจอแหละบ้าน fairy เอาเรามาลองดูดีกว่าว่าเราสามารถเรียกอะไรได้บ้าง โอ้นี่ไงทุกคน นี่จะมีเมล็ดแบบพิเศษฝั่งนี้เลยนะ ปกติ fairy เนี่ยจะแลกได้แค่ 2 อัน เอาล่ะเราลองเก็บดูดีกว่า เมื่อกี้เม็ดเลยนะผมลืมอ่าน น่าจะเป็น moonflower หรือเปล่า มันสีขาว moonflower ทุกคน ซื้อเลย moonflower แล้วทำไมมัน warp มาอยู่ตรงนี้ทำไมมันถึง warp มาอยู่ เขามาปลูกไว้หลังป้ายของเรานี่ ป้ายเด็กหายงั้นเราเก็บก่อน เก็บดอกไม้เพิ่ม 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 เอาละเราดูดีว่าต่อไปนี้เป็นอะไร เป็น cave vine นะครับ cave vine นี่น่าจะแปลว่าเถาวัลย์ในถ้ำหรือเปล่า <laughs> ผมก็แปลตรงตัวไปนะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ารูปร่างมันเป็นไงแล้วเดี๋ยวเราตั้งชื่อมันตามรูปร่างมาเลยดีกว่านะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ดูตอบโจทย์มากกว่านะอ้าวกลางคืนมาถึงแล้ว เอาล่ะแล้วเดี๋ยวเราขอซื้อ cave vine อันหนึ่งนะ โอเค อ๋อเค้กไวน์เนี่ยจะ สามารถ เค้กไวน์เนี่ยจะถูกปลูกใน เรียกว่าอะไรนะในถ้ำเด็กเนาะทุกคนอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคแสดงว่าถ้าเราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยเราต้องไปช่วยเด็กก่อนและดีเลยผมมากับอาชีพไซบอร์กนะครับอาชีพไซบอร์กนี้เคลียร์ถ้ำเด็กง่ายมาก เอาล่ะผมขอลองเปิดกล่องเปิดนู่นเปิดนี่ พังๆไปก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ได้ถุงใหญ่นี่ทุกคนเห็นเปล่าเนี่ยถุงมันก็จะถูกเพิ่มดาวมาด้วยเห็นเปล่านี่ ขวานก็มีนะ แต่ว่าขวานตอนนี้ผมยังเป็นขวานระดับแรกอยู่ แล้วตอนนี้นี่ผม มัวดูของดูนู่นดูนี่อยู่เนาะก็ <laughs> ไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยอุ้ยนี่ moonflower ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อ๋อเก็บอย่างนี้โอเค เราเก็บ moonflower มาได้4อันแล้วนะทุกคน แล้วเดี๋ยวผมยิงหมาป่าบึ้มโอเคเอาเนื้อใหญ่เนื้อเล็กมา ไปเราลองไปทดสอบเราลองไปปรุงยาดูดีกว่ามาลองฟังดูดีกว่าว่าเสียงปรุงยาเนี่ยจะเป็นยังไง นี่อันนี้คือ moonflower ใส่ไปแล้วอันแรก เนื้ออันใหญ่ ใส่ลงไปแล้วก็เนื้ออันเล็ก โอ้ได้ candy ด้วยทุกคน อันนี้คืออะไรอะ potion เก็บมา มันคือ potion อะไรก็ไม่รู้นะ เราได้ candy มาด้วย ดีเลยดีเลยดีเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอัพแคมป์ไฟก่อนแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องแคมป์ไฟมาก เฮ้ยเดี๋ยวเราลอง potion ดูดีกว่า บึ้ม ทำอะไรอะไม่มีอะไรเลยเอ้า มันไม่รู้ว่าเป็น potion อะไรอะดิเราลองมาดูในนี้ดีกว่าอ๋อนี่นี่ ไงเป็นเถาวัลย์ที่ขึ้นตามถ้ำจริงๆด้วยทุกคนเนี่ยดูดิ นี่เราเก็บเลยเราเก็บเลย โอ้ยมันอยู่สูงอะมองไม่ค่อยเห็น เอาละเด็กคนที่หนึ่งถามว่ามาช่วยไหมไม่ช่วยรีบฟาร์มของดีกว่าแล้วเดี๋ยวกลางคืนเนี่ยเรากลับบ้านไปปรุงยากันต่อนะครับ มาลองเลยลองเลยลองเลยนี่ เท้ากระต่ายอันหนึ่งเนื้ออีก3 1 2 3แล้วก็ เคปไวฟลาเวอร์ ใส่ลงไป อะไรเอ่ย มันเขียนว่า potion อ่ะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะดิ มันไม่บอกว่ามันเป็น potion อะไรอ่ะ ผมจะต้องไปยืนใกล้ๆกับตัวอะไรสักตัวหนึ่งแล้วก็ลองปาดู จะได้รู้เลยว่ายาเนี้ยมันใช้กับเราหรือว่าใช้กับศัตรู บึ้ม เป็นเอฟเฟกต์ดี ได้อะไรอะ speed boost อันไหนคือ speed boost เรากดวิ่งไม่ได้ด้วย มัน speed boost ตรงไหนเนี่ย เอาทุกคนแย่แล้วผมรู้สึกว่าผม bug ผมกดวิ่งไม่ได้นี่ผมจะต้องเดินอย่างนี้ทั้งเกมเลยเหรอ Let's go โอเคขั้น4แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ยังไม่ได้ฟาร์มผมเคลียร์ทิ้งตรงนี้เลยดีกว่า อุ้ยมันขี่คอมันขี่คอผมกลัวที่สุดเลยหมาป่าขี่คอเนี่ย เพราะมันวิ่งเร็วกว่าเพราะมันจะมากัดเราได้เร็วกว่าหมาป่าธรรมดาบึ้มเรียบร้อยโอเค ผมช่วยเด็ก แต่ว่าไม่ช่วยเด็กเพราะว่าผมจะมา เก็บ ดอกไม้ เดี๋ยวผมมาเก็บนะ ตอนนี้กลับบ้านก่อนของเต็ม อ๋อเกิดในน้ำ เกิดในน้ำเหรอ อ๋อเกิดรอบหนองน้ำโอ้โห แล้วรอบบ่อน้ำผมมีกบเต็มไปหมดเลย นี่เจอแล้วเจอแล้วเก็บก่อนเลย บ่อนี้มีดอกเดียวอู้ตรงนู้นมีอู้มีเพียบเลยทุกคนอย่าฉกผมอย่าฉกผม อย่าฉกผม ผมต้องรีบหาบ้านตกปลาแล้วอ่ะผมต้องรีบหาบ้านตกปลาอย่าได้เบ็ดตกปลาครับทำไมการหาเบ็ดตกปลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ อันนี้คงไม่เจอเบ็ดตกปลาหรอกเพราะมันเป็นกล่องทองแล้ว อย่างน้อยก็เป็นถุงใหญ่นี่นะทุกคนพอเป็นถุงใหญ่สุดเนี่ยมันก็จะมีดาวอยู่2ดาวนะประเด็นก็คือเราหาบ้านตกปลาไม่เจอครับเราไม่สามารถตกปลาเอาวัตถุดิบมาได้อะดิโอ้ยอย่าชกผมไม่นะผมหาบ้านนางตกปลาไม่เจอ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไม่นะเอ้ยในนี้มันมีเบ็ดปะมันมีเบ็ดหรือเปล่า ไม่มี มีเบ็ดให้ไหมครับตรงนี้ไม่มีไอตอนอยากได้นี่ผมเปิดไม่ได้เลยนะ เบ็ดตกปลาเนี่ยไอตอนไม่อยากได้นี่ผมได้แบบติดๆกันอะรัวๆเลย <gasps> ทุกคนได้ไปตกปลาแล้วโว้โห คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เอาละเราใช้เบอร์รี่กับดอกไม้อันใหม่ดิปลิฟ นี่ใส่ไป เบอร์รี่แล้วก็ปลา2ตัว ได้อะไรเอ่ย เราลองปลาใส่ตัวเองปลาใส่กระต่ายด้วย บึ้ม เอฟเฟกต์ดี speed boost อีกแล้ว <laughs> มันวิ่งไม่ไปอ่ะมันเรียกว่า speed boost ตรงไหนเนี่ยเราซื้อนี่เลย แมนเดตแมนเดต แมนเดตแมนเดต ขึ้นข้าง ข้างบ้าน trick or treat นะต่อไปเราใช้เท้ากระต่าย1อันแล้วก็เนื้อเล็ก3อันนะแล้วก็ mandate อีก1เดี๋ยวรอบหน้าผมว่าเกมอัปเดตสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะผมค่อยมารีวิวดีกว่าเพราะว่ามันมี bug เพียบเลย <laughs> มันมี bug เพียบเลยเหมือนเป็นตัวทดลอง bug นู่นเจอแล้ว mandate มันอาจจะปลูกวันนี้ขึ้นอีกวันหนึ่งหรือเปล่า ผมว่าน่าจะเป็นแบบ ปลูกวันนี้ขึ้นวันอื่นอะไรเงี้ยเก็บเลย bandage เก็บมาอีกอันนึงหรือว่ายามันให้ speed boost หมดเลยอุ้ยทำไมน้ำมันเริ่มเป็นสีแดงๆแล้ววะ ไม่รู้ไม่สนผสมเลยบึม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  มาทดลองยากับกระต่ายเหมือนเดิม มาแล้วครับ No hunger loss อ๋ออันนี้คือเอฟเฟกต์ที่จะทำให้เราไม่สูญเสียความหิว เนี่ยผมวิ่งยาวเลยไม่หิว อุ้ยเจ๋งเอาละต่อไปเราจะต้องใช้ star eye star weed มันชื่ออะไรนะ star อะไรสักอย่างนั่นแหละผมว่านะยาที่เราปรุงได้เนี่ยจะเป็นยาที่ไว้โยนกับตัวเองใช่ไหมส่วนอาชีพ witch เนี่ยจะเป็นการโยนยาใส่ monster ผมว่าน่าจะใช่แน่เลยไม่เขียนอยู่ว่าโยนยาใส่ monster มันจะได้รับ damage เนาะ อ๋อมันขึ้นตรงไหนนี่ อ๋อขึ้นตรงประภาคาร โอ้อันนี้หรือเปล่าอุ้ยนี่ไง นี่ผมเจอแล้ว อาจจะต้องรอมันโตหรือเปล่า อ๋อนี่ทุกคน ใช่ไหม อ๋อ เราต้องส่องไฟฉายใส่มันก่อนนะอันนี้ ต้องส่องไฟฉายใส่มันก่อน ใช่ไหมเมื่อกี้ตามันเริ่มลืมขึ้นมาไงทุกคน เราได้มาแล้วนี่ใส่ถ่านไปด้วย แล้วก็ stair weed มั้งใช่ไหมมันชื่อ stair weed ป่ะ ทดสอบบึ้มมันเป็นยาที่ใช้กับตัวเองหมดเลย No hunger loss นี่ไงแล้วถ้าเราใส่ไม่ตรงสูตรตรงนี้จะเป็นไรหรือเปล่าต้องลองดูต้องลองดูของอย่างนี้มันต้องมีไว้ลองใช่ไหมล่ะ อุ้ย ใส่ผิดระเบิดทุกคนเราต้องผสมตามสูตรที่มันให้มาเป๊ะๆนะทุกคนเราไม่สามารถผสมสูตรที่แบบเราจำได้อะแบบเราจำได้ว่าสูตรแรกเนี่ยมันผสมยังไงเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะเราต้องผสมแบบตามมันเป๊ะๆโอเคเอ้ยยาสีม่วง เอ้ยปกติมันเป็นสีเขียว ปกติเป็นสีเขียวทุกคน ยาสีม่วงน่าจะ เป็นพิษหรือเปล่า บึ้มนี่ไงเป็นพิษ Speed reduct นี่ไง นี่ยาสีม่วงทำให้ความเร็วเราลดลง สม นี่ไงเป็นยาพิษแล้ว เป็นยาพิษงั้นเราโยนใส่กระต่ายด้วย ทดลองยา บึ้ม อ้าวเราโดนคนเดียวกระต่ายไม่โดน กระต่ายไม่โดนฟักทองใส่หัวนะทุกคน มีเราคนเดียวที่โดน Invert Control อุ้ยควบคุมกลับด้านทุกคน นี่ตอนนี้ผมกำลังกดปุ่มไปทางซ้ายอยู่แต่ว่ามันเดินไปทางขวานี่ แต่มันเป็นแค่แป๊บเดียวเนาะมันเป็นแค่ไม่กี่วิ โอ้ยาเป็นยาดีแล้ว โยนใส่ตัวเองเรียบร้อยได้เงินได้เงินอันนี้ได้เงิน อุ้ยเป็นรูปสายฟ้าด้วยทุกคน ทุกคนถ้าเรามายืนแช่ในหม้อเนี่ยเลือดเราลดด้วยนะเนี่ย <laughs> เอาล่ะทุกคนเพื่อใครดูคลิปผมแล้วสนุกไปหน่อยจนลืมว่าอะไรหาจากไหนแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะแล้วเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะ เราจะมีคลาสใหม่1คลาสนะครับใช้ candy ทั้งหมด900อันและเป็นคลาสถาวรด้วยชื่อว่า Witch แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวคลิปต่อไปนะครับ ส่วนยาเนี่ยนะหลังจากที่เราเข้าเกมไปเนี่ยมันจะมีสูตรยาให้นะยาทั้งหมดเนี่ยจะใช้โยนกับตัวเราเท่านั้นนะ ยาสีเขียวเนี่ยจะเป็นยาที่เราได้เอฟเฟกต์ดีนะครับทุกคนส่วนยาสีม่วงเนี่ยจะเป็นยาที่ทำให้เราได้เอฟเฟกต์ไม่ดีนะครับทุกคนใครเล่นคนเดียวก็แนะนำให้โยนทิ้งไปเลยนะสีม่วง ส่วนใครเล่นกับเพื่อนเนี่ย <laughs> ก็อาจจะไปแกล้งเพื่อนได้นะ ส่วนดอกไม้เนี่ยอันแรกเนี่ยจะเกิดใกล้กับบ่อน้ำนะทุกคนอันที่สองเนี่ยจะเกิดตามแผนที่นะทุกคนสามารถเก็บได้ตอนกลางคืนอันที่สามเนี่ยเราจะต้องเอาไฟฉายไปส่องตามันก่อนมันถึงจะค่อยๆลืมตาออกมาแล้วเราจะเก็บได้นะทุกคนอันที่สี่ เราจะสามารถเก็บได้ จากในถ้ำเด็กนะครับ ส่วนอันที่ 5 เนี่ย เราจะเก็บได้จาก ข้างๆบ้าน Trick or Treat นะทุกคน เอาล่ะทุกคนและอัปเดตนี้เนี่ยก็เป็นการปรุงยานะ เหมือนว่าเขาทำมาให้เราเล่นสนุกสนุกกับเพื่อนได้นะ ตอนที่ผมเล่นเนี่ยก็คือช่วงตี 1เลยเนาะช่วงที่เขาอัปเดตมาเลย มันเลยจะมีบั๊กอยู่นิดหน่อยนะ แต่ว่าถ้าทุกคนเล่นกันตอนเช้าๆเนี่ยอาจจะถูกแก้ไปแล้วเนาะใครที่คิดว่ามีเอฟเฟกต์ยาอันไหนที่ผมยังไม่ได้เจอเลยอีก หรือว่ามีอะไรที่อยากจะแนะนำสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยก็สามารถแนะนำไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับทุกคน แต่ว่าผมขอความร่วมมือหน่อยนะ คือคอมเมนต์กันอย่างมีมารยาทเนาะแล้วก็ให้เกียรติคนอื่นด้วย เพราะว่าหลังๆมานี้เนี่ยผมเห็นคอมเมนต์ไม่ดีเยอะมาก แต่น้องๆอาจจะไม่เห็นกันนะ เพราะว่าอันไหนที่ผมเห็นว่ามันไม่ดีเนี่ยผมก็ไล่ลบทิ้งหมดเลยเนาะ ส่วนใครจะคอมเมนต์สนุกสนานหรือว่าคอมเมนต์เอาฮาอะไรอย่างนี้ก็เชิญตามสบายเลยนะครับทุกคน แต่ก็ให้เกียรติคนอื่นด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ